ค่ะ วันนี้ช่องมันน้อยก็มามาวัดนะคะ มาวัดมาทำบุญค่ะ มาวัดที่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นวัดในเขตชนบทค่ะ วัดต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพบรรยากาศวัด วัดต่างจังหวัดในเขตนอกเทศบาลค่ะ ไม่หรูหราไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ เป็นวัดบ้านๆค่ะ อันนี้ก็ชาวบ้านร่วมจิตร่วมแรงร่วมใจสร้างศาลานะคะ จ้า อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะที่ปลูกในวัดค่ะ พอดีช่องมันน้อยมองเห็นค่ะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเก็บไว้ดูนะคะ สวยมากเลยจ้า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ช่องมันน้อยมาทำบุญที่ อ่า ต่างจังหวัดนะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆแถวหมู่บ้านนะคะ สวยไหมคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ อดใจไม่ไหวหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเลยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ